ข่าวสารนะคะ เราก็น่าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพกันเป็นอันดับแรกเนาะ เรื่องของฝุ่นนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เรื่องของมาตรการในการจัดการของทางภาครัฐ แล้วก็ของทางกรุงเทพมหานคร เพราะว่าดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยที่หนักมากๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ในพื้นที่ต่างจังหวัดยัง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นใครบ่นสักเท่าไหร่นะ แทบ แทบไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ แต่ในพื้นที่กทมนี่จะหนักหน่อยนะคะ กทมแล้วก็บริเวณโดยรอบของพื้นที่กรุงเทพมหานคร มันก็จะมีทั้งแดงเหลืองม่วงก็มีนะคะ บางพื้นที่ก็เป็นสีม่วงก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังในการจัดการของทางรัฐบาลนะคะ แต่ว่าดูแล้วตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่เป็นแบบวิกฤตสำคัญของชาติอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ยังไม่มีนะคะ มีแต่กระทรวงสาธารณสุขออกมา เหมือนกับที่เราคุยเมื่อวานนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็ด้วยอำนาจหน้าที่เนี่ยก็จะทำได้แค่ปลายทางเท่านั้น แล้วก็สิ่งที่เราจะได้เห็นตอนนี้ในการพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือ work from home เท่านั้นนะคะ
อืม
work from home เท่านั้น แต่ล่าสุด อ่ะ ล่าสุดนิดนึงแล้วกันนะ เอ่อ ล่าสุดเนี่ย กทม.ขึ้นป้ายละ ห้ามรถบรรทุกเข้าเขตวงแหวนรัชดาภิเษกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ มกราคม แต่ก็เป็นการเอาป้ายไปแปะติดเอาไว้ตรงเสาตอม่อของสะพานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
อา
มาตรการในการที่จะจับกุมจะเข้มข้นมากแค่ไหน และจะสกัดอีท่าไหนยังไง แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ห้ามทุกคันนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณต้องการจะเข้าในพื้นที่เนี่ย คุณต้องไปลงทะเบียน นั่นหมายความว่ารถของคุณเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการในการไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปทำอะไรให้มันแบบสะอาดมากขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าห้ามเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น ก็ยัง ยังเข้ามาได้อยู่
มัน มันควรจะต้องทำก่อนหน้านี้ไหม หมายถึงว่าการประชาสัมพันธ์เชิญชวนขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถบรรทุกว่า เฮ้ย คุณจะต้องปรับเปลี่ยนต้องไปลงทะเบียน ไม่งั้นเรา คุณเข้ากรุง กทม. ไม่ได้นะ ไม่ใช่มาทำในวันที่ฝุ่นมันวิกฤตอะ แล้วเกิด อันนี้มองในมุมของผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยบอก อ้าว ตายแล้ว แล้วของฉันจะต้องไปส่งวันเนี้ย แล้วไปลงทะเบียนที่ไหน อะไรยังไง คือ มัน มันควรจะทำก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือทำแล้ว แล้วไม่รู้เรื่องกัน
อาจจะทำก่อนหน้านี้นะ คิดว่าอาจจะทำก่อนหน้านี้ เพราะว่าถ้าดูจากสถิติของรถที่กทม.เขาเขารายงานมาที่ว่ามีการไปลงทะเบียนเนี่ยก็หลายหมื่นคันอยู่
อา
ก็อาจจะ อาจจะมีการประชาสัมพันธ์กับพวกผู้ประกอบการไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะเพียงแต่ว่างั้นติดใจเรื่องมาตรการมากกว่าว่า
อืม
แล้ว แล้ว แล้วเราจะหมายความว่าเราจะปิดกั้นยังไง จะมีตำรวจไปแบบตั้งด่านอย่างนี้ใช่ไหม ตรงทางเข้าถนนใช่ไหม แล้วถ้าหากว่าเห็นรถมารถบรรทุกมาจะขอตรวจทุกคันใช่ไหม ถ้ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการลงทะเบียนจะไม่ให้ จะไม่ให้เข้าเลยแบบเด็ดขาดเลยใช่ไหม
อา
มาตรการจะเข้มข้นแบบนั้นเลยใช่ไหม นะคะ
มี มี มีบทลงโทษหรือเปล่า หรือเป็นแค่ขอความร่วมมือ อา อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็อยู่บนความเชื่อว่า ผมเห็นสื่อพาดหัวข่าวอะนะ ผู้ว่าก็เชื่อว่าอีกไม่กี่วันคงจะดีขึ้นนะ คือเชื่อว่า คือมันก็จะเป็นรอบของมันไง เดี๋ยวพอรอบ พอหนักปุ๊บมันก็จะค่อยๆลดลงไป ถ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องมีใครมาจัดการอะไรนะครับ รออย่างเดียว รอให้ อ่า อากาศมันปรับตัวมันเองนะ เออ ไม่ต้องมีรัฐบาล ไม่ต้องมีผู้ว่า นะฮะ เราก็อยู่กันบนความ เอ่อ ความเชื่อว่าเดี๋ยวอากาศมันจะดีขึ้นนะ ผู้ว่ายังบอกเลย เดี๋ยวเชื่อว่าอากาศจะดีขึ้น สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ เออ
<chuckles> อยู่บนความเชื่อนะคะ
แล้วก็มีมาตรการอะไร ปิดโรงเรียนนะ ให้เด็ก อ่า อันนี้ อันนี้โอเค เด็กๆก็ไม่ควรออกนอกบ้านอะนะ เราผู้ใหญ่เราแก่ๆเรายังแย่เลย เด็กๆนี่มันจะ
แต่สงสัยนิดเดียวนะ อาจจะไม่นิดก็ได้ แล้ว แล้วแบบเด็กๆอยู่บ้านเพื่อที่จะไม่ให้เด็กมาโรงเรียน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสูด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วบ้านเด็กมีเครื่องครอบ มีเครื่องฟอกอากาศไหม แล้วบ้านเด็กยัง
เออ
บ้านเด็กมีเครื่องฟอกอากาศไหม บ้านเด็ก ถ้าบ้านเด็กยังคงแบบ เอ่อ เปิดหน้าต่างปกติมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่มีผลอะไรเนาะ คือมันแบบ มันกลายเป็นว่า
แล้ว แล้วพ่อแม่เด็กไปทำงานด้วยนะ
ฮะ
เด็กไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
เออเออพ่อแม่เด็กไปทำงาน แล้วเอาล่ะ มันอาจจะแก้ในมุมที่ว่า พอเด็กไม่ไปทำงานปุ๊บเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปส่ง พอไม่ต้องไปส่งปุ๊บก็อาจจะแบบ อ่ะ ลดการใช้รถยนต์ลงบ้างอะไรเงี้ยนะ
เออ
แต่ว่าพออยู่บ้านแล้วถ้าบ้าน บ้านไหนไม่มีเครื่องฟอกอากาศอ่ะ เด็กๆก็ยังจะต้องผจญกับฝุ่นพิษอันนี้อยู่ เออ แต่มาตรการที่จะมาแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ยังไม่เห็นไง อืม ตอนนี้ก็คือใช้วิธีการดูแลตัวเองกันไปนะคะ
อา
และการดูแลตัวเองวิธีการหนึ่งก็คือการใช้เครื่องฟอกอากาศ แล้วคุณมาดูแล้วกันนะว่าเครื่องฟอกอากาศเพียงแค่เดือนกว่าๆเนี่ย งั้นคิดว่าเดี๋ยวใครมีเครื่องฟอกอากาศนะ หลังจากดูข่าวนี้ปุ๊บเนี่ย ลองไปเช็คเครื่องฟอกอากาศของตัวเองดูนะคะ ว่าสภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่ะดูภาพเครื่องฟอกอากาศกันหน่อยนะ มีคนเข้ามาแชร์นะคะ แล้วก็โอ้โหเมื่อวานนี้ก็คนก็แชร์ภาพนี้กันเยอะเลยนะคะ มีคนเข้ามาแชร์ภาพเครื่องฟอกอากาศเนี้ยในเพจ Drama Addict ลูกเพจเขาส่งมา อันนี้คือเดือนกว่าเองนะคะ <coughs> เดือนกว่าของเครื่องฟอกอากาศเนี่ย ดำปิ๊ดปีขนาดนี้ ที่แบบขาวๆ อันนั้นคือยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ ยังไม่ได้ใช้งาน มันก็จะขาวแบบนั้น แต่เดือนกว่าเนี่ยได้สภาพแบบนี้ แล้วเราคิดดูแล้วกันว่าปอดเราอะค่ะ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรายังคงสูด พี เอ็ม สองจุดห้า สูดฝุ่นพิษเข้าไป โดยที่ไม่มีอะไรมาช่วยกรองอ่ะ คือมัน มันไม่ได้มีเครื่องฟอกอากาศกันทุกบ้านหรอกนะ แต่ถึงมีเนี่ย มันก็จะขนาดนี้เนี่ย เออ เนี่ยคือสภาพที่เราจะต้องเผชิญกันอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ แหมแล้วไอ้ปอดเรามันเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ได้ด้วยนะคุณหนิง นะ <chuckles> เออปอดเราไม่มีเครื่องเปลี่ยนฟิลเตอร์อย่างนี้เราจะเปลี่ยนได้นะเห็นแล้วดำแล้วก็ไปซื้อมาใหม่มาเปลี่ยนนะเออปอดมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยอันนี้นะครับเอามาดูต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ออกประกาศปิดโรงเรียนนะอ่าสั่งหยุดโรงเรียนหนึ่งร้อยสามแห่งเป็นโรงเรียนในสังกัดกทมนะครับหลังจากค่าฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงเกินมาตรฐานนะครับก็มีการจัดทำแนวปฏิบัติและแนวทางป้องกันฝุ่นการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในในโรงเรียนสังกัดกทมให้ผู้บริหารใช้ดุลพินิจปิดโรงเรียนตามสถานการณ์ฝุ่นและเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของนักเรียนนะครับก็ปัจจุบันนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามโรงเรียนนะครับที่สั่งปิดนะข้อมูลเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand อะไรต่างๆนะฮะนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าการกรุงเทพมหานครก็พูดถึงเหตุผลที่ให้อำนาจผู้อำนวยการสถานศึกษาใช้ดุลพินิจในการปิดโรงเรียนตามสถานการณ์บอกว่าไม่อยากผลักภาระให้กับผู้ปกครองและคิดว่าโรงเรียนยังเป็นที่ปลอดภัยยกเว้นบางเขตที่มีค่าฝุ่นสูงนะกทมก็ดูแลโรงเรียนกทมเป็นหลักไม่มีอำนาจควบคุมไปถึงโรงเรียนของสพฐหรือเอกชนนะครับอ่าอันนี้ก็แล้วก็มีรายชื่อโรงเรียนออกมาเนี่ยนะครับทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยสามโรงเรียนนะก็คงคงไม่อ่านนะฮะเด็กก็จะรู้แล้วว่าโรงเรียนตัวเองเนี่ยปิดหรือไม่ปิดอย่างไรนะฮะซึ่งนายชัชชาติก็บอกว่าเชื่อว่าเอ่อสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะค่อยๆดีขึ้นนะอันนี้เป็นความเชื่อนะนี่สิ่งที่กทมทำอันนี้ที่เป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งก็คือการให้อำนาจผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งปิดโรงเรียนได้ตามสถานการณ์นะครับปิดไปแล้วหนึ่งร้อยสามโรงโรงนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ของทางกรุงเทพมหานครก็คือ เอ่อ หลังจากที่สถานการณ์ฝุ่นในช่วงนี้มันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพ ล่าสุดกรุงเทพมหานคร ห้ามรถบรรทุกหกล้อนะคะ ยกเว้น อี วี เอ็น จี วี ยูโร ห้า ยูโร หก นะคะ ถ้าใครใช้เชื้อเพลิงเหล่านี้เข้าได้ แต่ถ้าเป็นแบบน้ำมันดีเซลปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนบัญชีสีเขียว ห้ามเข้าในพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกในช่วงวิกฤตฝุ่นนะคะ โดยจะมีผลบังคับใช้ระหว่างวันนี้ ตอน เอ่อ ตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงคืนละ จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะ โดยหากฝ่าฝืนนำรถเข้าจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือว่าปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ โดยกทมเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ประกาศนี้บนป้ายโฆษณา แอล อี ดี ตามเสารถไฟฟ้า บี ที เอส ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ สาทร สีลม พหลโยธิน แล้วก็ถนนสุขุมวิทนะคะ โดย เอ่อ คุณชัชชาติเนี่ยก็พูดถึง ก็บอกว่าคาดการณ์ว่าสภาพการจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมจะที่ถือว่าค่อนข้างดีมาก ช่วงนี้กทมจึงประกาศมาตรการลดฝุ่น มีการ work from home นะคะ เอ่อ แล้วก็มาตรการในการที่จะห้ามรถบรรทุก หก ล้อเข้าพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกรวมพื้นที่ เก้า เขต และแนวถนนผ่าน สิบสาม เขตด้วยกันยกเว้นรถที่ลงทะเบียนสีเขียว โดยล่าสุดยอดรถที่ลงทะเบียนสีเขียวเนี่ยมีจำนวน สามหมื่นสองพัน คันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาปิดลงทะเบียนละตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ก็สำหรับ อืม พื้นที่ที่กทมได้มีการประกาศเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ตามความในมาตรา ยี่สิบเก้า ประกอบมาตรา สามสิบเจ็ด ของพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เมื่อเกิดหรือใกล้จะเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ใด และการอยู่อาศัยหรือการดำเนินกิจการใดๆในพื้นที่นั้นจะเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพประชาชน ก็เหมือนกับมีอำนาจในการที่จะประกาศตรงนี้ได้นะคะ
ครับ อันนี้คือรถที่จากข้างนอกจะเข้ามาในกทมคำถามต่อมาก็คือว่า แล้วรถที่อยู่ในกทมที่พ่นควันดำอย่างเช่นง่ายๆเลยนะ รถเมล์ขสมกเนี่ยมีมาตรการยังไง ไปตั้งโต๊ะตรวจตามถนนจับ หรือยังไงก็ยังเห็นวิ่งกันอยู่เนี่ยนะครับ เอ่อขสมกเนี่ยตัวหนักเลยเนี่ย รถควันดำเนี่ยนะฮะอืมอ้าวอันนี้นี่เป็นเรื่องของกทมนะครับที่ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งนะทำได้นะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์มาดูกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็อย่างที่เราบอกกันนั่นแหละกระทรวงสาธารณสุขนี้ก็เป็นปลายทางนะก็จะเป็นในแง่ของการดูแลรักษาคนที่ป่วยจากฝุ่นนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ยังออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจว่ายังไม่มีจังหวัดไหนที่มีฝุ่นพิษสีแดงต่อเนื่องเกินสามวันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พูดถึงว่า
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีการประกาศพื้นที่ให้ work from home เลยเพราะว่าพรบควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพบอกว่าการประกาศให้มีการ work from home ได้นั้นในพื้นที่ต้องมีค่าความเข้มข้นของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มากกว่า เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อเนื่องกันเป็นเวลากว่า สาม วัน ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีจังหวัดไหน หรือพื้นที่ไหนเข้าเกณฑ์นะ จึงไม่มีการเสนอให้ครม.ประกาศพื้นที่ work from home นะครับ แต่ก็เสนอให้ใช้มาตรา สามสิบห้า ตามพรบควบคุมโรค จากการประกอบอาชีพให้อำนาจผู้ว่าแต่ละจังหวัดเสนอต่ออธิบดีกรมควบคุมโรคพิจารณาเห็นชอบพื้นที่เสี่ยงได้รับผลกระทบจากฝุ่น ก็จะมีมาตรการ work from home ได้ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนอกนั้นแกก็จะพูดเรื่องเดิมๆนะครับว่าให้โรงพยาบาลเตรียมพร้อมห้องปลอดฝุ่น อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เห็นเป็นทิศทางที่มันเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับเพียงแต่ว่ารองรับผู้ที่จะป่วยจาก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แค่นั้นเองนะฮะ
อืม ก็มา มา มาแก้ปัญหาที่ปลายทางกันแทนนะคะ ในฐานะตัวแทนของรัฐบาลที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะคะ ทีนี้ เอ่อ ตอนนี้จึงมีการเรียกร้องค่ะ มีการเรียกร้องอยากให้มีมาตรการอะไรที่เข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้กับสภาวะที่มันแบบ แดงส้มม่วงกันทุกวันเนี่ยนะคะ ยังไม่เห็นมาตรการที่มันเข้มข้นอะไรมากไปกว่าการสั่งให้ work from home หรือว่าหยุดเรียนเลยนะคะ ทางอนุกรรมาธิการศึกษาและติดตามการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ ในคณะกรรมาธิการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษสภาผู้แทนราษฎร มีคุณเกรียงยศสุดลาภา สสบัญชีรายชื่อจากพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานของอนุชุดนี้เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเขาก็ กังวลเรื่องนี้แหละ เรื่องฝุ่นนี่แหละ จึงได้มีการประชุมเชิญหน่วยงานกทมมาชี้แจง เรื่องเกี่ยวกับมาตรการในการพิจารณาแก้ไข พี เอ็ม สองจุดห้า ในกทม แต่น่าเสียดายค่ะ ผู้บริหารกทมไม่มานะคะ ผู้บริหารกทมไม่มาเข้าร่วมประชุม มีเพียงผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกทมมาร่วมชี้แจง โดยคณะอนุเนี่ยก็ได้เสนอกรณีศึกษาการดำเนินการของประเทศเพื่อนบ้านว่า เอ้ย เพื่อนบ้านเขาทำแบบเนี้ยกทมเนี่ยจะทำงานอะไรที่มันเชิงรุกมากกว่านี้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณเกรียงยศสุดลาภาแล้วกันค่ะ
สิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือปัญหาสุขภาพแล้วก็อนามัยของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุซึ่งได้รับผลกระทบมากก็เลยเป็นที่มาของการประชุมในวันนี้แล้วก็สิ่งที่พวกเราได้รับทราบจากการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ประกอบถึงเมื่อวานนี้ด้วยกับการที่ท่านยังไม่ออกมาตรการที่เข้มข้นที่จะรักษา สุขภาพของพี่น้องประชาชนหรือมีมาตรการที่แก้ไขนะครับอย่างเร่งด่วนของเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยทางคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเราได้ปรึกษาหารือแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นการประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญซึ่งเคยประกาศใช้แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในยุคของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครยุคที่แล้วเนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในสมัยนั้นก็วิกฤตพอสมควรแต่ยังไม่ถึงขณะปัจจุบันผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควรให้ความสำคัญแล้วก็เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้แล้วก็ข้อสำคัญนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาในปลายเหตุนะครับแต่ว่าต้นเหตุเนี่ยท่านเองควรจะมีมาตรการอื่นๆในระยะสั้นในระยะกลางและระยะยาวที่จะแก้ไขนี่ก็ผ่านผ่านไปสองปีแล้วที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งจำได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองปีที่แล้ว หกสิบห้า ท่านได้ขึ้นขึ้นเวทีเกี่ยวกับเรื่องแก้ไขปัญหาฝุ่นแล้วก็ท่านทราบทุกอย่างว่าแก้ไขอย่างไรท่านรู้ทุกอย่างนะฮะก็ผ่านไปสองปียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยสิ่งที่เรารอจากท่านเนี่ยถ้าท่านยังทำไม่ได้เนี่ยตอนนี้อยากให้ท่านประกาศไอ้กฎหมายควบคุมเหตุรำคาญซะก่อนนะครับ สองถึงสาม วันเนี่ยคงไม่กระทบเศรษฐกิจอะไรมากพอประกาศแล้วเนี่ยทางกรุงเทพมหานครมีอำนาจเต็มนะครับอันนี้เป็นพรบที่ให้อำนาจผู้นำท้องถิ่นนะครับเมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาเกิดเหตุวิกฤตท่านประกาศแล้วท่านมีอำนาจเต็มที่จะปิดสถานประกอบการหรือปิดไซต์ก่อสร้างนะครับปิดโรงเรียนชั่วคราว สองหรือสาม วันก็ยังดีเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านทำได้แล้วก็ทำได้ทันทีครับพวกเราเองก็เห็นใจพวกท่านนะครับที่ต้องมาเผชิญแต่ว่าท่านควรมีมาตรการที่เร่งด่วนแล้วก็แก้ไขให้ทันท่วงทีส่วนระยะยาวเนี่ยท่านก็ค่อยไปทำในสองปีข้างหน้าก็ได้ครับ
อืม นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น บทบาทของสภานะครับบอกเชิญผู้ว่าและผู้ว่าไม่มานะครับไม่มาก็ไม่ให้ความสำคัญแต่ผู้ว่าไปยุ่งอยู่ติดป้ายอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะ คือกรณีแบบเนี้ยมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเออ นะ ใครบอกการศึกษาสองปี ทำงานมาแล้วจะสามปี ได้แค่นี้เอง นะ เนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาเลือกตั้งอ่ะอย่าดูแต่ไอ้ใบปลิวโฆษณาหาเสียงนะ บางทีมันได้ของไม่ตรงปกมาเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะครับ แม้ว่าจะโดนสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับค่อนแคะ แขวะ นะแซะอะไรต่างๆสารพัดสารเพเลยเนี่ยนะครับแต่ก็ยังคงออกมา ทำหน้าที่กันอยู่นะ คุณพี่เท้งนะเท้งเต้งคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ พูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บอกว่าเป็นเรื่องที่ รัฐบาลเนี่ยสามารถ บริหารจัดการและป้องกันได้เพราะอะไรเพราะว่า ปัญหาเนี่ยมันมีมาทุกปี นะ มีมาทุกปี หากรัฐบาลมีมาตรการที่ชัดเจนและวางแผนล่วงหน้าอย่างดีเพียงพอ ก็จะสามารถแก้ไขได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับ อ่า รวม คุณณัฐพงษ์เนี่ยพูดถึงหลายเรื่องเลยนะครับ ว่ามีหลายมาตรการที่รัฐบาลจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า มาตรการอุดหนุนให้ชาวนาหรือเกษตรกรต่างๆ หรือเรื่องการรับซื้ออ้อยสด หรืออ้อยเผาอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะครับ เอาเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณณัฐพงษ์นะครับ พูดเรื่องการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
อันนี้ผมอยากสื่อสารนะครับยืนยันว่าจริงๆสิ่งที่นายกไปเดินทางปฏิบัติภารกิจต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมว่าปัญหาเรื่องฝุ่นเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำมาอยู่แล้วทุกๆปีนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองก็มีนโยบายนะครับที่ออกมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับว่าต้องการที่จะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเร็วคำถามก็คือโดยเร็วนั้นคือเมื่อไหร่นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าปัญหาฝุ่นเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำอยู่แล้วทุกปีเพียงแต่ว่ารอมาตรการที่ชัดเจนของภาครัฐนะครับถ้ามีมาตรการที่ชัดเจนและสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยให้มีความเข้าใจตรงกันเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาฝุ่นได้อย่างมากยิ่งขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณเช่นเดียวกันนะครับก็คือปัญหาฝุ่นที่เกิดขึ้นจากไฟป่านะที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็จะพบว่าคำของงบประมาณของท้องถิ่นเพื่อใช้ในการจัดการไฟป่าเนี่ยขอเข้ามาพันกว่าล้านแต่ได้รับจัดสรรเพียงแค่ร้อยกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้ท้องถิ่นเนี่ยมีงบประมาณไม่เพียงพอในการจัดการไฟป่านะครับซึ่งในงบปี หกเก้า พวกเราเองก็อยากได้ความชัดเจนเช่นเดียวกันว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณลงไปให้กับท้องถิ่น เพื่อไปใช้ในการจัดการไฟป่ามากน้อยขึ้นขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
อืม ก็ นุ่มนวลนะฮะ เป็นการ เอ่อ วิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะ เอ่อ เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากเลยนะ คุณณัฐพงษ์นะครับ สำหรับการวิจารณ์เรื่องการแก้ปัญหาฝุ่น ของรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ แต่มันก็น่าผิดหวังจริงนะ เพราะว่าตอนที่ถ้าย้อนกลับไปตอน
อืม
ตอนที่เขาหาเสียงอะ เรื่องฝุ่นเนี่ยเป็น
ครับ
เป็นนโยบายของทุกพรรคการเมืองเลยนะคะ เป็นนโยบายสำคัญของพรรค ของทุกพรรคการเมือง เพราะว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่อยู่กับไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็ยังไม่มีใครมาเข้ามาแก้ไขปัญหาในเชิง ระดับแบบ ต้นตอฐานรากของมันน่ะ ถ้าย้อนกลับไปในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเอง หนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยพูดถึงก็คือเขาจะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้นตอด้วยนะคะ อ่า นี่ย้อน ย้อนเวลากลับไปดูหน่อยก็แล้วกันว่าจนถึงตอนเนี้ย ที่พรรคเพื่อไทยยังคงเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยนะคะ ได้ทำอะไรที่สัญญาเอาไว้ในการหาเสียงหรือเปล่า นะคะ โดยบอกว่าพรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นที่จะแก้วิกฤตให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราจะต้องเผชิญกับฝุ่นอีกครั้ง อันนี้เป็นโพสต์เมื่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นรัฐบาลแล้วนะคะ แล้วก็พอมันใกล้ช่วงปลายปีเนี่ยเขาก็บอกว่าอุ้ยนี่มันใกล้เวลาแล้ว เพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น เราจึงจะเร่งผลักดันพรบอากาศสะอาด มาจนถึงตอนนี้พรบอากาศสะอาดยัง ยังไม่คืบหน้าอะไรอะไรใดๆนะคะ คือมันก็คืบหน้ามาถึงระดับหนึ่งอะ แต่ว่ามันยังไม่ ยังไม่มีแบบ ถ้าเข้าใจไม่ผิดยังไม่ ยังไม่มีการออกมาประกาศใช้นะ นะคะ พ
ครับ
รบสะอาดเนี่ยนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ เอ่อ จะเร่งผลักดันพรบอากาศสะอาด เพื่อเปิดทางไปสู่การแก้ปัญหาต้นตอ สร้างความร่วมมือระหว่างทุกฝ่ายเจรจากับประเทศต่างๆ รวมไปถึงการวางโครงสร้างให้พร้อมต่อการรับมือ ไปพร้อมกับการมีมาตรการระยะสั้น เช่น เตือนค่าฝุ่น อพยพและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยง เช่นเดียวกับภัยพิบัติอื่นๆ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเข้าข่ายภัยพิบัติหรือยัง แดงเถือกบางที่ก็ม่วงเนี่ยนะคะ มันเข้าข่ายภัยพิบัติแล้วหรือยัง แล้วได้ทำอะไรแล้วหรือยัง นี่คนเลยเข้าไป
อืม
เอ่อ อันนี้เป็นคอมเมนต์เมื่อปี หกหก นะ เพราะว่าปี หกหก ก็ ก็เจอปัญหาฝุ่นแล้วล่ะ คนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกแก้กี่โมงคะ <laughs> จะแก้กี่โมงนะคะ อ๋อนี่เมนต์เมื่อวาน อ๋อ
เม้นเมื่อวาน เม้นเมื่อวานอ้อ
เมนต์เมื่อวาน อ๋อ แต่ว่า แต่ว่ามันเป็น มันเป็น มันเป็น เอ่อ โพสต์ของปี หกหก แต่คนเนี่ยเข้าไปทวงถามเมื่อวานนี้
อา
นะ ไปทวงถามเมื่อวานนี้ว่ากี่โมง สองโมง สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยนะคะ เออ เจอหรือยัง เขาไปทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง ไปทวงกับทางพรรคเพื่อไทย
ครับ บรรดา เอ่อ สส นึกถึงตอนเป็นฝ่ายค้านอะนะ สส เพื่อไทยรวมทั้งคนที่ยังไม่ได้เป็น สส พวกทีมโฆษกอะไรต่าง ๆ โอ๊ย เก่ง เก่งกล้าสามารถมากเลยนะ ออกมาด่าเขาอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้น พอตอนนี้ เงียบหมดเลย นะครับ อา นี่ ๆ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ที่ต้นตอ เจอ เจอต้นตอหรือยัง? ถามแบบนี้ก่อน เจอต้นตอหรือยัง แล้วจะแก้ยังไงนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นหรือ หรือการเมืองระดับชาตินะ ไอ้เรื่องพูดเนี่ยเก่งกันนะ เก่งกันพูด พูดยังไงก็พูดได้นะ เหมือนที่เขาบอกว่า นักการเมืองเวลาหาเสียงเนี่ย เอ่อ จะสวยหรูเหมือนการเขียนร้อยกรองนะ มีสัมผัสนอกสัมผัสในนะ มีต้นตอ มีที่รากเหง้าของปัญหา แต่พอเวลาได้ตำแหน่งได้อำนาจปุ๊บเนี่ย ก็จะทำงานเหมือนร้อยแก้วนะ เออ ทำงานแบบอีกแบบหนึ่งอะนะ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ตอนหาเสียงเอาไว้นะครับ เอานี่เรื่อง เรื่องฝุ่นนะครับ ดีที่สุดคือตอนนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะ เออ นี่ว่าจะไปหาซื้อ ไอ้ หน้ากาก อะไรนะ เอ็น เก้าห้า ใช่ไหม ที่เขาใช้น่ะเออ
อืม
เอ็น เก้าห้า
แล้ว
เนี่ย เพราะว่าเราก็ยังคงหวังพึ่งมาตรการอะไรภาครัฐไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวผู้นำประเทศเองก็ดูจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ อ่า อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ อันนี้เรื่องฝุ่นนะ อ่า ทุกมุมมองละเรื่องฝุ่นวันนี้นะครับ